ก็จะปลูกศึกษาพวกนี้
แล้วทำไมอาจารย์ถึงตั้งชื่อว่าปางอุบลที่นี่
ปางแปลว่าบ้าน
อ่า
อุบลคือบัวแต่เป็นบัวประเภท
ครับ
water lily นะพวกบัวขวัญบัวเผื่อนบัวสายเพราะนั้นเพราะตอนนั้นเนี่ยผมเล่นเฉพาะอันนี้อย่างเดียวบัวหลวงกับบัววิกตอเรียที่มาทีหลัง
อ่าฮะอ่าฮะ ครับ เออครับ
ผมเล่น water lily เนี่ยมาก่อน
ครับ อ่า
เล่นอุบลชาติเขาเรียกอุบลชาติตอนที่ผมปลูกบ้านเนี่ยผมต้องทำพิมพ์เขียวนะ
เหรอฮะ
ต้นไม้ปลูกอะไรอะไรต่างๆนะวางมาอยู่แม้กระทั่งเนี่ยเกาะเกิดอะไรพวกนี้นะก็วางเขียนแปลนขุดเอาฮะ
ครับ อาจารย์นะใช้เวลากี่ปีกว่าจะได้อย่างเนี้ย ที่เห็นอยู่ทุกวันเนี้ย
โอ้สัก5 ปีได้มั้ง
5 ปีกว่าจะทำนะ
5-6ปี นะฮะ
ครับ
นี่อย่างบ่อที่ผมปลูกบัวเนี่ยนะมีความลึก4
ครับ
ระดับนะ
ครับ
ข้างหลังสุดนี่ 50 เซน
อ่า ครับ
นะฮะ ด้านนู้น1 เมตรอันนี้เมตรครึ่งแล้วตรงนู้น2
อ๋อครับ
เมตรครึ่ง
ครับครับ
เหตุผลก็คือว่า ผมปลูกบัวผมปลูกเพื่อการศึกษาด้วยใช่ไหมฮะเพราะผมสั่งบัวจากเมืองนอกมาเนี่ยผมก็ต้องทดลองปลูกว่า
ครับ อ่า ครับ
มันต้องการน้ำตื้นน้ำลึกแค่ไหนใช่ไหมเนี่ยเสร็จแล้วก็มาปลูก
อืม ฉะนั้นก็เลยมีหลายระดับ
หาหลายระดับเพื่อจะปลูก
ทำไมถึงมาสนใจเรื่องบัวครับ
ตอนนั้นเนี่ยผมปี 2511เนี่ยผมถูกย้ายไปทำราชการทางปากใต้
ครับ อ่าฮะครับครับเดี๋ยวเราเดินไปรอบๆครับ
นะไปคุมงานเรื่องยาง นะฮะ ก็ตอนนั้นเนี่ยผมปลูกต้นไม้พวกประเภทรดน้ำทุกวันไม่เยอะปลูกหวายปลูกกล้วยไม้ปลูก
อ่า ครับ
หน้าวัวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
จริงๆอาจารย์คือผู้เชี่ยวชาญด้านยาง
ฮะเสร็จแล้วผมต้องย้ายไปอยู่ทางด้านนู้นใช่ไหมมันก็ไม่มีเวลาได้อ
ครับ ฮะ
ยู่บ้านนานๆต้องไปอยู่ต่างจังหวัด
ครับ
ก็เลยนึกว่าในช่วงนั้นเนี่ยถ้าหากว่าผมจะเลี้ยงอะไรถึงจะดีที่ผมไม่ต้องดูแลมาก
อ่าฮะอ่าฮะ ไม่ต้องดูแลมากใช่ไหมครับครับ
ก็เลยนึกถึงบัวเนี่ยเพราะว่าบัวเนี่ย ปลูกในภาชนะแล้วยกลงแช่
ครับ
แล้วผมจะไปไหนก็เป็นอาทิตย์เลย
อ่า
อย่าให้น้ำ
ครับ
คนที่อยู่บ้านที่อยู่เติมน้ำให้ผมเท่านั้นแหละใช่ไหมตอนนั้นนะครับก็เลย
อ๋อ เลย ความคิดตรงนั้นเอง
ครับมาปลูกบัวอัน
ครับ
ที่สองคือว่า ก็เรียนของผมเป็น plant breeder ผมเป็นนักผสมพันธุ์พืชนะฮะ
ครับ
ผมเคยไปเที่ยวในตลาดที่สนามหลวงสมัยนั้นอ่ะ ก็เห็นบัวเนี่ยเยอะแยะเข้ามาวางขายเนี่ย
อืม
ปรากฏว่าเรารู้ว่าไอ้นี่มันไม่ใช่ของเรามันของต่างประเทศแต่มันไม่ชื่อไทย
อืม อ๋อเหรอครับครับ
ก็สงสัยทำไมมาตั้งชื่อไทยมันบัวอะไรใช่ไหมฮะ
ฮะ
ก็นึกสงสัยมาตั้งนานแล้วนะฮะทีนี้พอเปลี่ยนใจมา
ครับ
จะมาปลูกบัวเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ไปเก็บบัวพวกนั้นมาปลูกที่บ้าน
อ่า
เสร็จแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันชื่อจริงอะไรก็
ครับ
ตอนมีโอกาสที่ไป ราชการต่างประเทศนะ
อือฮึ
ก็ไปที่สวนที่เขาปลูกบัวขายเนี่ยแล้วก็ไปหาพันธุ์ที่มันดูว่ามันใกล้เคียงกับที่เราปลูกที่บ้านเนี่ยนะครับว่ามันพันธุ์อะไร
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มาปลูกเทียบกัน
อ่า
แล้วก็เลยรู้ว่าอ๋อไอ้นี่ที่พันธุ์สมมติอย่างยกตัวอย่างเนี่ยมีพันธุ์มันเขาเรียกจำปาห้าสี
ครับ
ไปเอาจากเมืองนอกมาก็ปรากฏมันชื่อคอมมานเช่
อ๋อคือตัวนั้น
ก็เลยผมก็เลยเก็บพันธุ์ต่างๆมาเทียบไอ้พันธุ์ที่เขาเรียกในเมืองไทยเพื่อจะเอาชื่อเดิมเข้ามาคืนให้
อือฮึ ครับ อืม
นะฮะไม่อยากให้เราไปขโมยเข้ามาคล้ายๆอย่างนั้นนะ
ครับ ครับอาจารย์เริ่มต้นจับบัวจริงๆจังๆปีไหนครับ
ปี 2512 ตอนมาซื้อจากตลาดนัดที่สนามหลวงนะมันมีอยู่7
ครับ
ชนิด 7,000 นะครับ
เป็นนอกทั้งหมดหรือเปล่าฮะ
ก็ไม่นอกมั่งไทยมั่งนะฮะ
ครับครับ
แต่แล้วก็พอไปอังกฤษตอนนั้นปี 12 ไปอังกฤษก็ไปคว้ามา24,000เลย นะไปซื้อมาเลย 24,000 แล้วมาปลูกเลี้ยงที่บ้านเลย
ครับ